ว่าน่ะพ่อจ้อยสิเผยก็ได้
อ่า
เพราะว่าเป็นเลขติดบน แต่ว่ามันหลาย แต่ว่าบ่พลาดจักเที่ย
อืม
บ่พลาดจักเที่ย
พ่อจ้อยไปเอาสูตรมา
ติดบน ได้มานำเขาเจ้าล่ะเขาเจ้าแบ่งปันมา
อืม บ่พลาดจักเทียเลยสูตรนี่
บ่พลาดจักเที่ย
โตเดียวค่ะรอ
5 โตครับ
ติ
แต่ว่าให้ติดเอาครับ ติดบนอย่างเดียวว่ามีรางครับ
อืม บนล้วน
ให้ซื้อแต่บนอย่างเดียวว่ามีราง
คือบ่เคยลงราง
ทุกงวดเข้าทุกงวด
อืม
เข้าทุกงวดว่าหันกับเขาครับ
ๆอืม
แต่ว่างวดนี้ก็ว่าเข้าอีกครับ มันติดกับเลขพ่อจ้อยตัวนี้ พ่อจ้อยบอกเลย
มีตัวไหนบ้างพ่อ
83ครับ
83
อืม
ตัวเดียวเนี่ยพ่อ
นี่ละหลัก3นี่คือซื้อได้เลย
อืม
หลัก3นี่
มีตัวไหนบ้างครับพ่อ
พ่อจ้อยมักติดสาม
มันก็มีอยู่ 43 31แล้วก็83แล้วก็53แล้วก็93แล้วก็23ครับ
โอ้
นี่แหละ มันติดเลขเขาเจ้าครับ
ครับ
ลองลงมาพ่อจ้อยสิบอกอีกครับ คือเก้านี่ครับ96 90 93แล้วก็97ครับตัวมันติดของเขาเจ้าครับ
อืม
ตัวมันติดหลักของเขาเจ้า บาทนี้ตัวหนึ่งคือหลักสองครับ พ่อจ้อยสิบอกไว้คันผู้ใดมักหลักสองแล้วก็หลักหนึ่งครับ
บนบ่พ่อจ้อย
เนี่ย บนอย่างเดียวครับบนอย่างเดียว นี่ละหลักหนึ่งครับ
รักยังนะพ่อ
บนมีตัวใดนะพ่อ
0
บนมาศูนย์อีกค่ะ
ศูนย์หยังพ่อ
นี่ละ
ไล่ให้ฟังแหน่
0กับ40แล้วก็10แล้วก็80 50 90 20ครับ
อันนี้เป็นเลขตารางนะพ่อเนาะ
อืม
เลขตาราง
ผู้ใดมาหลักศูนย์
กี่งวดแล้วพ่อนี่
ผู้ใดมาหลักศูนย์นั่นบ่พ่อ
ผู้ใดมักหลักศูนย์
อืม วันนี้พ่อจ้อยมักหลักใด
ก็คือพ่อจ้อยนี่ก็คือขั้นตัวใดมั่นใจคือทุ่มลงตัวนั้นพ่อจ้อยบอกว่าซั่น
อืม อืม
คือ83ตัวเดียวครับ
ไอ้เหี้ย
โอ้พ่อจ้อยมักตัวเดียวแขนแขนมัก
อืม
83 ตัวเดียวแม่นออกบ่ออกก็สร้างมันซื้อเลขเจ้าของนี่แหละครับ
แห้ง
เพราะว่าหนึ่ง
อืม
ซุ่มเพิ่นเก่งๆมันก็เข้ากับเลขพ่อจ้อยพอดีนะ
อ
อืม
มันก็เข้ากับเลขพ่อจ้อยพอดี
ืม
แสดงว่าวิเคราะห์แล้ว
วิเคราะห์แล้วครับ
ไอ้ยาพี่น้อง
83นี่เป็นตัวเด่นตัวนั่นเลยเป็นตัว อันนั้นคักกูมูเลย83คือ83
ส่วนบนนี่พ่อเน้นตัวใด
ส่วนบนนี่แหละซื้อบนนี่แหละ
อ
ซื้อ83 นี่แหละ
ืม
บนนี่แหละ
ไอ้ยา
83อย่างเดียวแล้วก็บ่กลับพร้อม
ปะโถ
พ่อจอยคือบ่กลับค่ะบาทนี่
สิบ่ได้หอบสาดบ่พ่อ
บ่หอบบ่หอบสร้างมัน
บ่ หอดสายเล่นนำเขาบ่ คือบ่กลับไปแน่พ่อ
เดี๋ยวบาทสรุปพ่อจ้อยเสียวให้เบิ่งดอก
โอ้ครับพี่น้อง
อืม
บาทแล้วแล้วบาทออกคลิปแล้วพ่อจ้อยเสียวให้เบิ่งว่าบิลเลขพ่อจ้อยมันเป็นจังได
ไอ้ยา
เออ
ว่าพ่อจ้อยซื้อแบบใด สิคือคำพ่อจ้อยเว้ามาบ่
ครับ
แล้วก็บ่กลับพร้อม
เออ
แล้วก็บ่มีรางครับ
ไอ้ยา
บนอย่างเดียวเหรอพ่อ
บนอย่างเดียวครับ
ตัวไหนพ่อ
583ครับ
583
บนล้วนๆ
ล้วนๆบ่มีแนวแกม
ไอ้ยา
อืม เป็นสูตรตารางนะพ่อเนาะ
บาดนั้นก็มาเข้าให้พ่อจ้อยพอดีนี่ตัวนี้
ครับ
นี่ล่ะ
สูตรตาราง
เลขหลักร้อยเลขหลักร้อยนี่เขาเจ้าว่ามาหาครับ
นี่ก็ว่า
เลขหลักร้อยครับหลักร้อยมาหาครับ
หลักร้อยมาหา
ครับผม
หลักหน่วยมาอย่างบัดนี้
มีแต่หลักร้อยเพิ่นให้หลักร้อยมาตัวเดียวโคโลหาหลักร้อยครับ
หลักร้อยหาหลักร้อยมาพี่น้อง หาไปใส่หลักร้อย
ของพ่อจ้อยนี่เลข7กับเลข8นี่เป็นหลักสิบเด้อ
อืม
พ่อจ้อยบอกว่าเป็นหลักสิบ พ่อจ้อยบ่ให้กลับพร้อมครับ
ไอ้ยา
บ่ต้องกลับครับบ่ต้องกลับ
มั่นใจครับได้พี่น้องงวดนี้แล้วว่ะ มั่นใจขนาดเลย
มันใจตัวเดียวคือ83หั่นล่ะฟาด
ไอ้ยา
ฟาดเอาโลด
บ่ต้องกลับอีกต่างหาก
บ่ต้องกลับอีกต่างหาก
มันใจคือเก่าตัวนี้
บ่มีแต่หอบสาดแล่นแล้วว่ะ
บ่ มันใจหลายก็คงงวด เพราะว่าย้ายมาเลย
ครับ
ย้ายยิ้มไปเปื่อยอยู่นะ
อืม
ยาย
ยายนี่เป็น
ย้ายยิ้ม
เราสิ
ภูมิ
ไปเปื่อยมามันหน้าที่มันสิฝันอีกแล้วมันบ่ได้ฝัน
ยายนี่เพิ่นเป็นภูมิเนี่ยพ่อเนาะ ภูมิที่ภูมิทางเนาะ
ยาย
เขาเอิ้นอันภูมิอิหยังค่ะอยู่บ้านพ่อจ้อย เพิ่นที่พ่อจ้อยเอิ้นหยัง
ก็พุ่ มตาผาขาวพุ่มหนึ่งแล้วก็พุ่มท่มประจิตพุ่มหนึ่งครับ
อืม ครับ
ท่มเป็นนั่นนี่แหละเป็น
เป็นทุ่มเป็นภูมินะคะ
อันนั้นเก่า
งวดนี้บน
เป็นท่มเป็นดงเก่าจังซี่ล่ะ
งวดนี้บนแขนๆฟัน
บนดินเขียนตัวเดียวคอเลาะบาน
บ่ได้กลับพร้อม
ว่าต้องกลับ
โอ้พี่น้อง
พ่อจ้อย
แน่นอนแล้วว่ะ
83 ครับ
ชอบพิเศษนะคะ
83ว่าซั่นแล้วว่ะ
วิเศษวิเศษเลย
พิเศษเลย
สำหรับคนมีเงิน20 บาท10 บาทครับ
อืม
แต่ว่าคัน
พิเศษ
ตรงความฝันพ่อจ้อยเนาะพ่อจ้อยเริ่มมัก FC มักตัวใดกะเบิ่งเด้อค่ะ
ความฝันพ่อจ้อยปีงจับอยู่เนี่ยใต้ตีนนุ่มเนี่ย
ครับ
พ่อจ้อยลงไปงุ่ม
ครับ
สามตัวมันฟันกัน
ครับ
มันจับกันมันฆ่ากันอยู่พันกันลุมบุ่มอยู่เนี่ยอยู่ใต้ลงมัน
อืม
พ่อจ้อยเลยเอามือไปดึงออก ดึงปลดออกออกข้อสามตัว
ปะโถ
ออกสามตัวเทียเดียวครับปิงออกมาสามตัวเทียเดียวพ่อจ้อยก็ฟาดลงขี้ดิน
ไอ้เหี้ย ตัวใหญ่ปานใดพ่อแล้วความฝันเห็นบ่
โอ้ยพี่แล้ว2 นิ้วพี่แล้ว
ปะโถ
มีแต่ปิงข้าวเนาะ
อืม
มีแต่ปิงข้าวมีแต่ปิงข้าวทั้งนั้น
พี่จะปีนข้าวเลยสิ
ตกลงย่างขึ้นมาตกลงกับไหล
อา
มันจับกระไหลคักไหล
สิบ่หล่นปกเป๊กปกเป๊กพุ่นบ่พ่อ
ปิง หัวก็โลนลงน้ำหมดแล้วซุ่มมันจับบ่ทันมันกินบ่ทันได้นั่น
อืม
แต่ว่าสามตัวใต้ตีนนุ่มมันนี่โอ้ยฟันกันแล้วเอ้าบ่ออกเลย
เอาง่ายๆว่าความชัดเจนปิงกับแปดอะเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จับ
อืม
สามตัวสิบ่
จับกับสามตัว
คือพ่อจ่อยเพิ่นว่านั่นน่ะ แต่ว่าเพิ่น
จับสามตัวดึงมือก็ไปดึงออกมือก็หาแล้ว
อืม
จักสิตีว่าจังได
อืม
จับสามตัวใส่ไปนี่853หรือ583บ่พ่อหรือจั่งใด
583
โอ้583พี่น้อง
ความฝันเนาะ
อืม
583เอาไว้คือเก่าว่าซั่น
บ่ต้องกลับแล้วว่ะ
บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับ
เสียยี่ห้อพ่อใหญ่จ่อยเบิดแล้วว่ะ
โอ้ยไปกลับเฮ็ดหยังเนาะ
<laughs>
บนใช่ไหมพ่อ
บนอย่างเดียวเลยพ่อจ้อยน่ะบนให้บนกันยังว่า
เออ ขี้โม้ไหมนี่
โอ้ยบ่โม้บ่โม้บ่โม้อีหลีเลขสองตัวนี่เลขสองตัวนี่ตั้งแต่เบิ่งเด้อเลขพ่อใหญ่จ้อยมานี่คันผู้ใดเอาไปวิ่งไปแล่น7กับ8นี่ครับ
<laughs> เออ
ให้วิ่งแตะบนครับล่างบ่ต้องครับบ่ต้อง
ไม่ได้คุย
อืม
ให้เอาแตะบนอย่างเดียวบ่ต้องไปเอาแนวอื่น
เออ
มันเสียเงินหลายอย่าไปเอาล่างกันว่ามาบนก็มาบนโลด
อืมฟันแขนๆเลยพี่น้อง
ฟันเห็นแขนเลย มันก็เข้ามาถึง85ถึง83ครับ
ครับ
นี่ละ ความมั่นใจมันอยู่ในตารางของเลขครับ
อืม
นี่ละ พ่อจ้อยบอกเลย
เลขฝันก็ไปประกอบกันกับเลขตาราง
ครับผม
พอดีมาชนกัน
แมนครับ
อืม
สิไปฝืนเลขตารางบ่ได้ครับบ่ได้เงินครับ
อืม
อืม
บอกเลยว่าบ่ได้เงินครับ
ห้ามฝืน เออ
คือพ่อจ้อยคันว่าซื้อหนีจากนี้ก็น่า ซื้อตัวอื่นก็น่าบ่ถืออีหลีครับ
ในเลขตารางของพ่อมันหลักแปดก็จะมี85 80 83 87
มีเท่านั้นครับมีอยู่ 4คู่เท่านั้น
อืม ครับผม
อืม
ท่านมักเล่น ก็เล่นทำไม
คือบ่ได้ให้ซื้อหมดให้เลือกเอาตัวเราที่ว่าเราคิดว่ามันสิมา
คือว่าเฮามาคือว่าเฮาโอ้ยเลขต้องมาละหลักนั่นว่าซั่น
ครับ
ถ้าว่าหลัก6มาก็ซื้อ4คู่ครับ
อืม
คันหลัก2มาก็ซื้อ4คู่
อืม
คันหลัก9มาก็ซื้อ4คู่หลัก5มาก็ซื้อ4คู่
อืม
หลัก8ก็4คู่หลัก1ก็4คู่หลัก4ก็4คู่ครับ เฮามักหลักใดเรียกเอาครับ
อยู่ หามีเลขหลักอยู่ในตรงจิตตรงใจอยู่แล้วเนาะ ก็มาเบิ่งเอา
คันว่าหลัก0ก็มีอยู่6ตัว
อืม
หลัก0คันหลัก3ไทยก็มีอยู่6ตัวคันหลัก7ก็มีอยู่7ตัว
นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเป็นตัวเลขแนวทางครับพี่น้องตัวเลขแนวทาง ตัวเลขแนวทางของพ่อจ่อยฟันธงครับพี่น้อง FC ทุกท่านบนอย่างเดียว583พี่น้องไปตาดื่นเอาเพิ่นว่า ห้าโชคห้ามันพี่น้อง FC ทุกท่านแขนเป็นแขนพี่น้อง FC ทุกท่าน583 3ตัวหางเดียวพี่น้องไปตาเด่นเอาเด้อแนวทางที่เพิ่นชอบเพิ่นมักก็ได้ ของพ่อจ่อยงวดวันที่16 สิงหา2566ครับพี่น้อง อาโชคห้าหมานครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานน้ำแน่ พอกันในคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สิได้ลาลงไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน สวัสดีครับ
ลักสิบมาก คือเข้าไปยืนแบบนั้นไม่เคยพลาดสักเทียครับลางเทียก็ ลางเทียมันก็มาน้ำกัน เลขหาตัวลางเทียมันก็มาน้ำกัน ก็คือเลขไอ้86งวดลางเทียก็มาน้ำกัน
86 งวด